โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ใครจะได้รับบ้าง เงื่อนไขเป็นอย่างไร 1. ประชาชนที่มีชื่อและที่อยู่ในทะเบียนบ้าน 2. อายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนวันปิดลงทะเบียน 3. ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้ 840,000 บาทต่อปี 4. ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกคืนเงินในมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ 5. ไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการหรือโครงการอื่นๆของรัฐ 6. ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากรวมกันเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 มีนาคม 2567 และสุดท้ายต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ซึ่งกำหนดการของโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นี้นะคะ จะเริ่มจาก 1. การยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ 2. การลงทะเบียนประชาชนที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนค่ะ 3 นะคะ จะเป็นการลงทะเบียนสำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ก็จะเป็น 16 กันยาถึง 15 ตุลานะคะ และสุดท้ายการลงทะเบียนของร้านค้าจะเริ่มในวันที่ 1 ตุลาคมค่ะ ซึ่งจะเริ่มแจกเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการยืนยันตัวตนเพื่อรอรับสำหรับขั้นตอนที่ 2 การลงทะเบียนในวันที่ 1 สิงหาคมค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ สิ่งที่จะต้องมีในการยืนยันตัวตนนะคะ ก็จะมี 2 อย่าง คือโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงค่ะ เมื่อเตรียมพร้อมแล้ว เราไปยืนยันตัวตนพร้อมๆกันค่ะ จากนั้นนะคะนำมือถือของเราเปิดเข้าไปใน App Store หรือ Play Store เซิร์ชหาแอปทางรัฐค่ะ รัฐที่มาจากรัฐบาลนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็กดรับหรือกดดาวน์โหลดมาได้เลยค่ะ แอปจะเป็นสัญลักษณ์นี้เท่านั้นนะคะ เป็นสีเขียวแล้วก็มีจุดแดงน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ในแอปนี้จะมีข้อมูลต่างๆนะคะ เกี่ยวกับพวกโครงการของรัฐบาลให้เราได้เข้าไป เหมือนเป็นศูนย์รวมข้อมูลของรัฐบาลอะทุกคนต่อไปแล้วก็น่าจะได้ใช้อีกเยอะเลยค่ะ กดเปิดได้เลยนะคะ อนุญาตไปค่ะ เลื่อนไปด้านล่างค่ะทุกคน เราจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ ดิจิทัล วอลเล็ต นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ โดยข้อมูลที่จะใช้ก็จะมีพวกข้อมูลตามบัตร มีเบอร์โทรเนาะ กดเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิกด้านล่างค่ะ เราสมัครสมาชิกตรงตัวอักษรสีเขียวด้านล่างได้เลย กดสีเขียวสมัครด้วยบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเงื่อนไขที่เขาจะรักษาข้อมูลเราอะให้เราติ๊กถูก แล้วก็กดยอมรับได้เลย จากนั้นจะเป็นการยืนยันตัวตนละค่ะ เริ่มจากบัตรประชาชน ก็จะวางไปในกรอบนะคะ ซึ่งขอแนะนำเลยว่าให้เราวางบนพื้น เพราะว่ามันจะได้ไม่มีนิ้วไปบังข้อมูล แล้วก็สแกนได้ง่ายนะคะ ให้อยู่ในกรอบเลย กดถ่ายรูปค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาค่ะ ให้ทุกคนตรวจสอบนะคะ ว่าข้อมูลที่เขากรอกมาถูกไหมเลขบัตรประชาชนของเรา จากนั้นพลิกหลังบัตรจะมีเลข laser code ค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ 2 ตัว แล้วก็เป็นเลข 10 ตัวนะคะ ให้กรอกไปเลย อันนี้เขาจะเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ให้อยู่แล้ว จากนั้นเลือกคำนำหน้านะคะ เป็นนาย นางสาว เด็กหญิงเด็กชายนะคะ พิมพ์ชื่อจริงตามบัตรประชาชนค่ะ พิมพ์นามสกุลจริงตามบัตรประชาชนเช่นกัน แล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนนะ เพราะถ้าเรากรอกไม่ตรงมันจะยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ กดยืนยันตัวตนค่ะ ตรงปุ่มสีเขียว จากนั้นเมื่อเรายืนยันตัวตนแล้ว เขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนผ่านการถ่ายรูปเรา เพราะฉะนั้นใครที่ใส่แว่นใส่หมวกใส่แมสถอดออกค่ะ ให้เป็นหน้าเปล่าๆของเรานี่แหละ แล้วก็แนะนำว่าให้ถ่ายในที่ที่แสงเยอะนิดนึงเนาะ ถ้ามืดแล้วมันจะถ่ายผ่านยากค่ะ เขาก็จะให้เรายืดตัวออกมาให้อยู่เต็มเฟรมนะคะ แล้วเขาก็จะมีเขียนว่าให้เราพยักหน้าแล้วก็ทำตามค่ะ จากนั้นระบบจะให้เราตั้งรหัสผ่าน ซึ่งอย่างน้อย 8 ตัวนะคะ 9 ตัว 10 ตัวได้หมดเลย โดยกำหนดผสมเป็นเลขผสมกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ คือต้องมีทั้งคู่นะ เมื่อเราตั้งเสร็จเราก็กดยืนยันค่ะ ตรงปุ่มสีเขียว จากนั้นจะให้ตั้ง PIN code ค่ะ PIN code จะเป็นรหัสตัวเลข 6 ตัวนะคะ เหมือนกับการที่เรายืนยันเวลาเราโอนเงินน่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้นะคะ กดจดไว้ด้วย จะได้จำได้ค่ะ ใครมีฟังก์ชันสแกนใบหน้านะคะ แอปพลิเคชันนี้ก็รองรับสามารถกดใช้งานได้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน
จากนั้นนะคะกดเริ่มใช้งานค่ะ แอปพลิเคชันจะกลับไปสู่หน้าแรกนะคะ กดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ ดิจิทัล วอลเล็ต อีกครั้งค่ะ เพื่อยืนยันเบอร์มือถือนะคะ กดระบุเบอร์มือถือเข้าไปค่ะ และพิมพ์เบอร์มือถือของเราลงไปนะคะ ต้องเป็นเบอร์ที่อยู่กับเรานะ เพราะว่าต้องรับ OTP ค่ะ จากนั้นก็จะมี OTP ส่งถึงเราค่ะ ในข้อความกดเข้าไปดูข้อความว่ารหัสเป็นอะไร 6 หลักนะคะ นำมากรอกให้ตรงกัน จากนั้นยืนยันค่ะ สำเร็จแล้วนะคะ เราสามารถยืนยันตัวตนเรียบร้อยขึ้น ท่านยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วค่ะ เป็นอันเรียบร้อยรอวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ เพื่อที่เราจะกดลงทะเบียนสำหรับโครงการนี้ได้เลยค่ะ
คลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยในส่วนของการซื้อและว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้าง อะไรซื้อได้ อะไรซื้อไม่ได้นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ